คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณเพ็ญศรีมีเดชรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณเพ็ญศรีมีเดชมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณเพ็ญศรีมีเดช จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตน ให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นตถาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุทาวรากรและครอบครัว สร้างกุศลอุทิศให้แก่ นส.สิริสุดาสุทาวรากรพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ด้วยโดยที่ไม่ต้องถามพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าเป็นโสดาบันหรือยังเป็นสกทาคาหรือยังเป็นอนาคาหรือยังเป็นอรหันต์หรือยังไม่ต้องถามพุทธเจ้าเลย รู้ได้ด้วยตนเอง นั่นคือปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ นี่คือสวากขาโตภควตาธัมโมนี่คือธัมมะชื่อว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมจักรวัตนสุตตะนี่แหละเป็นการประกาศ เต็มรูปแบบของธรรมคุณ6ประการ ท่านทั้งหลาย สวดกันมานาน ยังไม่รู้เลยว่าธรรมคุณ6ประการนี้อยู่ในไหน อยู่ในธรรมจักรวัตนสุตตะครับสวากขาโตภควตาธัมโม คือธรรมจักรวัตนสุตตะ สันทิฏฐิโก เรียนก็รู้ ปฏิบัติก็รู้ อากาลิโก ไม่ประกอบด้วยการเรียนเดี๋ยวนี้รู้เดี๋ยวนี้ ปฏิบัติเดี๋ยวนี้ได้ผลเดี๋ยวนี้ สันทิฏฐิโก เอหิปัสสิโก ท่านจงมาเรียนสิท่านจงมาดูสิเป็นอย่างนี้จริงๆท้าทาย โอปนยิโก น้อมมาใส่ตนได้ ว่านี่คือขันธ์ห้า นี่คือรูปนี่คือนาม น้อมมาใส่ตนได้ ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติถ้าปฏิบัติตามรู้แจ้งเห็นจริงด้วยตนเองคนอื่นรู้ไม่ได้ นอกจากพระพุทธเจ้า แต่เมื่อปฏิบัติตามกิจในอริยสัจสี่รู้แจ้งว่าตอนนี้เป็นโสดาบันแล้วตอนนี้เป็นสกทาคาแล้วตอนนี้เป็นอนาคาแล้วตอนนี้เป็นพระอรหันต์แล้วกิจที่จะต้องปฏิบัติต่อไปอีกไม่มีอีกแล้ว รู้ได้ด้วยตนเอง ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติวิญญูชนพึงรู้ได้เฉพาะตน ไม่ต้องให้ใครพยากรณ์ นี่คือธรรมคุณ6ประการอยู่ที่ธรรมจักรกัปวัตนสุตตะ ธรรมจักรกัปวัตนสุตตะนั้น แก่นแท้ของธรรมจักรกัปวัตนสุตตะอยู่ที่อริยสัจจะสี่ คำว่าธรรมจักรกัปวัตนสุตตะนั้น เปรียบเหมือนเม็ดยา เป็นแคปซูล คำคำนี้ห่อหุ้ม อัฏฐะ ห่อหุ้มภาชนะห่อหุ้มตัวยาเอาไว้ คำว่าธรรมจักรวัตนสูตรนะ เป็นเปลือกห่อหุ้ม เนื้อในของธรรมจักรกัปวัตนสูตรนั้นพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบ ดังนั้นคำว่าธรรมจักรกัปวัตนสูตรจึงเปรียบเหมือนเม็ดยาที่มีตัวยาอยู่ในเม็ดยา ตอนนี้เรากำลังถอดเอาเปลือกธรรมจักรกัปวัตนสูตรออก แล้วก็มาดูเนื้อในของเม็ดยาว่ามันมีอะไรบ้าง เราก็จะพบว่าเนื้อในของเม็ดยานั้นที่สำคัญที่สุด ทั้งบำรุงและก็ทำลาย เนื้อในเม็ดยาทั้งบำรุงและก็ทำลาย บำรุงก็คือทำให้ปัญญาเกิดทำลายก็คือทำให้กิเลสหมด นั่นคือตัวยา ที่มีอยู่ในเม็ดยาของคำว่า อริยสัจสี่หรือธรรมจักรกัปวัตนสูตร <coughs> นะนี่ฮะ รูปแบบของการปฏิบัติที่ครบสมบูรณ์ แต่พระคุณเจ้าบางองค์ท่านบอกว่ามันไม่มีรูปแบบของการปฏิบัติ เขาจึงไม่นิยมเอามาปฏิบัติกัน นี่ นะ อ้าวตกลงเฉลยแล้ว ของจริงมีจริงและประเสริฐจึงเรียกว่าทุกขะ อริยสัจจะเป็นคำตอบที่ ได้ความเลยอย่างว่า ขันธ์ห้าเป็นของประเสริฐมีจริงนั้นประเสริฐอย่างไร ยัง ได้คำตอบยังไม่ชัดเจน ดูต่อไป เพราะถามประโยคเดียวแต่คำตอบมันทั้งสูตรเลยนะ ทั้งสูตรเลยนะ นั่นเป็นคำถามที่ผมมาดีใจวันนี้ได้คำถามที่ เราจะได้รื้อ คำตอบมาให้หมด นะ ตกลงฮะ ขันธ์ห้าเป็นของจริงมีจริง ดูคำนี้ก่อนนะฮะคำนี้ขีดเส้นแดงเอาไว้เนี่ยสำคัญมาก ซึ่งเป็นกุญแจดอกสำคัญ ถ้าเราเข้าใจคำว่าขันธ์ห้า ก็แสดงเราเข้าใจกองแห่งทุกข์ทั้งห้า กองแห่งทุกข์ขันธ์ห้านั้นเป็นของจริงมีจริง เอาละ พิสูจน์ได้ละของจริงมีจริงคือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณย่อขันธ์ห้าแล้วเหลือสองพิสูจน์ได้เห็นชัดเจนเลยขณะนั่งมีรูปเป็นผู้นั่ง ไม่ใช่เรา มีนามเป็นผู้รู้ว่านั่ง เมื่อมีจริงๆพิสูจน์ได้ประเสริฐ <coughs> ต้องไปดูภาคปฏิบัติ เพราะประเสริฐตรงที่ได้รู้ ขันธ์ห้านะมันประเสริฐประเสริฐตรงที่ได้รู้รู้อื่นหมื่นแสน เกิดปัญญาไม่ได้ แต่ถ้ารู้ว่ามันเป็นขันธ์ห้าเกิดปัญญาได้ รู้อื่นหมื่นแสนประหารกิเลสไม่ได้ แต่รู้ว่ามันเป็นขันธ์ห้าประหารกิเลสได้รู้อื่นหมื่นแสนเข้าถึงนิพพานไม่ได้ แต่ถ้ารู้ว่ามันเป็นขันธ์ห้าเข้าถึงนิพพานได้ประเสริฐหรือยังครับ ฉะนั้นขันธ์ห้าประเสริฐตรงที่ได้รู้ ขันธ์ห้านะประเสริฐตรงที่ได้รู้นั่นอิทังทุกขังอริยสัจจัง เราได้ความสรุปแล้ว ว่าขันธ์ห้าเป็นของจริง และก็มีจริง ห้า และก็ประเสริฐด้วย ขันธ์ห้าจึงมี คำว่า อริยสัจจะ นะฉะนั้นความสำคัญตรงนี้นะ อย่าลืมนะที่ขีดเส้นสีแดงเอาไว้เนี่ยขันธ์ห้าเป็นของจริงมีจริง และประเสริฐจึงเรียกว่าทุกขะ อริยสัจจะ ถ้าเราเข้าใจความสามคำนี้ทุกขะอริยสัจจะถ้าเราเข้าใจสามคำนี้นะฮะ เราได้มรดกของพระพุทธเจ้า หนึ่งชิ้นละ <laughs> ได้มรดกของพระพุทธเจ้าหนึ่งชิ้นละ เหมือนได้เรือมาหนึ่งลำ เอาไว้พายข้ามฟากข้ามฝั่งแต่ยังพายไม่เป็น ยังพายไม่เป็น นั่นจึงต้องเรียนรู้มรดกของพระพุทธเจ้าที่มอบเอาไว้ให้ นั่นคือต้องรู้วิธีใช้ขันธ์ห้า เรียนรู้ขันธ์ห้าได้แล้วว่าอิทังทุกขังอริยสัจจัง ต่อไปก็ต้องเรียนรู้อิทังทุกขัง อิทังทุกขัง เรียนรู้กิจในอริยสัจสี่ นะ อิทังทุกขังปริญญายาตพังอิทังทุกขังปหาตพังอิทังทุกขัง นะ ปหาตพัง อิทังทุกขังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา ภาวนากิตพัง ต้องรู้กิจในอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ รู้แล้ว วิธีใช้อริยสัจสี่ทำไง หนึ่ง ทำให้ ปัญญาเกิด เอาอริยสัจสี่มาทำให้ปัญญาเกิด สอง นะฮะ สอง ละ ตัณหาซะ สาม ทำให้แจ้ง ในการละตัณหา สี่ อย่างรู้มากๆนั่นคือภาวนากิจ ข้อปฏิบัติในอริยสัจสี่มีอยู่สี่ หนึ่งปริญญากิจสองปหานกิจ สาม ปหาตัพพกิจ สี่ภาวนากิจ สี่อย่าง นี่คือวิธีใช้ขันธ์ห้า และวิธีใช้ขันธ์ห้าเนี่ยไปใช้ที่อย่างทำอย่างเดียวได้สี่อย่าง โอ้โห สุดยอด กราบพระพุทธเจ้าจนทุกวันนี้ ไม่มีคำสอนของศาสดาใดๆในโลกที่รู้แจ้งสอนให้รู้แจ้งความเป็นจริงด้วยสอนกิจที่จะต้องปฏิบัติในอริยสัจสี่ทั้งสี่อย่างและสี่อย่างนั้นไม่ต้องทำสี่อย่างทำอย่างเดียวได้สี่มีใครทำได้มีใครสอนได้ ชาวพุทธยังไม่เข้าถึงคำสอนของพระเจ้าตรงนี้ จะไม่ศรัทธา ในพระพุทธเจ้าว่าเป็นศาสดาเอกของโลกจริงๆแต่ถ้าเข้าใจในกิจอริยสัจสี่ตามที่พระเจ้าสอนทำหนึ่งได้สี่ ท่านจะกราบพระพุทธเจ้าได้อย่างมั่นใจ ท่านจะกราบธัมมะคำสอนที่พระเจ้าตรัสสอนไว้ได้อย่างมั่นใจและท่านจะคัดค้านใครเอาคำสอนพระเจ้าไปแปลว่าพระเจ้าตรัสรู้ธรรมชาติเนี่ย ขอโทษมันทุเรศ มันสลดใจ บิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่รู้เลยยังอวดรู้ และสิ่งที่อวดรู้เนี่ยมันทำให้เกิดความเขาเรียกว่าชักใบให้เรือเสีย ทางตรงพระเจ้าตัดเรียบร้อยกลับมาดึงให้ลงข้างทางไขว้เขว และจะถึงจุดหมายปลายทางคือพ้นทุกข์ได้อย่างไร ธรรมชาติไม่สามารถทำให้คนพ้นทุกข์ได้ แต่ธรรมชาติกำลังลงโทษมนุษย์อยู่ ใครไหว้ธรรมชาติพ้นทุกข์ได้ไหมครับ กราบธรรมชาติพ้นทุกข์ได้ไหม พายุกำลังมาเขียวปื้ดท่านกราบขอให้ไปที่อื่นเถิดนะมันยอมไหม ฮะ ยอมไหม น้ำกำลังท่วมมองเห็นพายุ พัดหับหอบเอาน้ำมาสูงตั้ง7 เมตร10 เมตร ท่านว่ายน้ำและน้ำมันหยุดมันไม่มาจะได้ไหม ตายเรียบไหมล่ะ คราวที่สึนามิ ผ่าน ญี่ปุ่น ตายไปเท่าไหร่ นั่นแหละครับ คือวาตภัย อุทกภัย ผสมลงกัน ระหว่างวาตภัยกับอุทกภัย ภัยจากลมภัยจากน้ำผสมผสานกันเรียกว่าสึนามิ เพราะคนเห็นคนแรกก็คือ ชื่อสึนามิ <laughs> ก็เลยตั้งชื่อพายุนี้ว่าสึนามิซะเลย นะ นั่นแหละฮะคือธรรมชาติ พระพุทธเจ้ารู้ธรรมชาติ ถูกต้อง แต่คำสอนพระเจ้าไม่ได้อยู่ที่ธรรมชาติ คำสอนพระเจ้าอยู่ที่ปัญญารู้แจ้ง ตามความเป็นจริงของ ขันธ์ห้า รู้แจ้งตามความเป็นจริงที่จะต้องปฏิบัติต่อขันธ์ห้า รู้แจ้งตามความเป็นจริงที่ผลเกิดจากปฏิบัติต่อขันธ์ห้าแล้วพ้นทุกข์ได้ และชัดเจนหรือยังว่าที่ไหนมีขันธ์ที่นั่นมีทุกข์ พ้นทุกข์จึงหมายถึงพ้นจากขันธ์ จะมีศาสดาไหน ที่จะรู้แจ้ง ว่ามีขันธ์ก็คือต้องมีทุกข์ พ้นทุกข์ในที่นี้จึงหมายถึงพ้นจากขันธ์ เราเข้าใจอย่างนี้หรือเปล่า อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปัสโมสุโข เรายังเข้าใจว่าเป็นบทสวดส่งวิญญาณคนตายเลย ก็ตายแล้วไปส่งมันทำไมวิญญาณมันไปแล้วดับแล้วไปเกิดแล้วจะไปส่งวิญญาณทำไม ญาติเราเข้าใจผิดก็ขนาดไหน ฉะนั้นจึง เสียศึกษาซะ เรียนรู้ซะเข้าใจซะอย่างละเอียดลึกซึ้งเราจึงจะรอดพ้นจากการถูกหลอกได้ มิฉะนั้นเรายังถูกหลอกต่อไป นะ มีขันธ์ก็ต้องมีทุกข์ มีขันธ์ในที่นี้หมายถึงอะไร มีขันธ์ห้า มีทุกข์ก็คือทุกข์ในนี้คืออะไรขันธ์ห้ามันเกิดแล้วมันต้อง แก่ แก่แล้วมันก็ต้องเจ็บป่วยเจ็บป่วยแล้วมันก็ต้องตายตายแล้วมันก็จะต้องเกิด นั้นการเกิดการแก่การเจ็บการตายมันไม่ใช่เรา มันเป็นขันธ์ห้าเกิดขันธ์ห้าแก่ขันธ์ห้าเจ็บขันธ์ห้าตาย นี่คือ ควรเข้าใจไว้ และถ้าเข้าใจถึงขั้นรู้ ว่าใครเกิดใครแก่ใครเจ็บใครตาย เราก็ได้ประโยชน์อย่างสูงตรงที่ รู้ความเป็นจริง ว่าเราเนี่ยมันไม่มี เพราะเราไม่รู้ความเป็นจริงตรงนี้เราจึงยึดเอาขันธ์ห้าว่าเป็นเรา นั่งก็ว่าเรานั่งนอนก็ว่าเรานอนยืนก็ว่าเรายืนเดินก็ว่าเรานอน เขาด่าก็เข้าใจว่าเขาด่าเรา ที่จริงเขาไม่ได้ด่าเราเขาด่าใคร เขาก็ด่าขันธ์ห้า แล้วเราเดือดร้อนอะไร ฮะ ก็นั่งให้มันด่าให้มันเข็ด เราไม่ได้เดือดร้อนเลยใช่ความเป็นจริงมันไม่มีเราแล้วก็ไปจะเดือดร้อนทำไมจะไปเถียงเขาทำไมเขาด่าก็เรื่องของเขาก็ด่าคณะแล้วก็ไม่เขาต้องด่าคณะก็คณะมันทำกรรมไม่ดีมาถึงโดนด่าสมน้ำหน้ามัน ใช่ป่ะ ถ้าเรารู้อย่างนี้จะต้องเดือดร้อนไหม กลับไปนี่ก็หน้ายิ้มละลื่นไปไงไปปฏิบัติธัมมะว่าหน้าละลื่นเชียว ถามว่าแกว่าใคร เขาโกรธเราเขาบอกว่ามึงก็แหละ เราเดือดร้อนไหม ฮะ เราก็บอกว่ามึงแล้วไป <laughs> ใช่ป่ะ ชื่อสึนามิ ก็เลยตั้งชื่อพายุนี้ว่าสึนามิซะเลย นะ นั่นแหละฮะคือธรรมชาติ พระพุทธเจ้ารู้ธรรมชาติ ถูกต้อง แต่คำสอนพระเจ้าไม่ได้อยู่ที่ธรรมชาติ คำสอนพระเจ้าอยู่ที่ปัญญารู้แจ้ง ตามความเป็นจริงของ ขันธ์ห้า รู้แจ้งตามความเป็นจริงที่จะต้องปฏิบัติต่อขันธ์ห้า รู้แจ้งตามความเป็นจริงที่ผลเกิดจากปฏิบัติต่อขันธ์ห้าแล้วพ้นทุกข์ได้ และชัดเจนเรียกว่าที่ไหนมีขันธ์ที่นั่นมีทุกข์ พ้นทุกข์จึงหมายถึงพ้นจากขันธ์ จะมีศาสดาไหน ที่จะรู้แจ้ง ว่ามีขันธ์ก็คือต้องมีทุกข์ พ้นทุกข์ในที่นี้จึงหมายถึงพ้นจากขันธ์ เราเข้าใจอย่างนี้หรือเปล่า อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปัสโมสุโข เรายังเข้าใจว่าเป็นบทสวดส่งวิญญาณคนตายเลย ก็ตายแล้วไปส่งมันทำไมวิญญาณมันไปแล้วดับแล้วไปเกิดแล้วจะไปส่งวิญญาณทำไม ย่าเราเข้าใจผิดก็ขนาดไหน ฉะนั้นจึง เสียศึกษาซะ เรียนรู้ซะเข้าใจซะอย่างละเอียดลึกซึ้งเราจึงจะรอดพ้นจากการถูกหลอกได้ มิฉะนั้นเรายังถูกหลอกต่อไป นะ มีขันธ์ก็ต้องมีทุกข์ มีขันธ์ในที่นี้หมายถึงอะไร มีขันธ์ห้า มีทุกข์ก็คือทุกข์ในนี้คืออะไรขันธ์ห้ามันเกิดแล้วมันต้อง แก่ แก่แล้วมันก็ต้องเจ็บป่วยเจ็บป่วยแล้วมันก็ต้องตายตายแล้วมันก็จะต้องเกิด นั้นการเกิดการแก่การเจ็บการตายมันไม่ใช่เรา มันเป็นขันธ์ห้าเกิดขันธ์ห้าแก่ขันธ์ห้าเจ็บขันธ์ห้าตาย นี่คือ ควรเข้าใจไว้ และถ้าเข้าใจถึงขั้นรู้ ว่าใครเกิดใครแก่ใครเจ็บใครตาย เราก็ได้ประโยชน์อย่างสูงตรงที่ รู้ความเป็นจริง ว่าเราเนี่ยมันไม่มี เพราะเราไม่รู้ความเป็นจริงตรงนี้เราจึงยึดเอาขันธ์ห้าว่าเป็นเรา นั่งก็ว่าเรานั่งนอนก็ว่าเรานอนยืนก็ว่าเรายืนเดินก็ว่าเรานอน เขาด่าก็เข้าใจว่าเขาด่าเรา ที่จริงเขาไม่ได้ด่าเราเขาด่าใคร เขาก็ด่าขันธ์ห้า แล้วเราเดือดร้อนอะไร ฮะ ก็นั่งให้มันด่าให้มันเข็ด เราไม่ได้เดือดร้อนเลยใช่ความเป็นจริงมันไม่มีเราแล้วก็ไปจะเดือดร้อนทำไมจะไปเถียงเขาทำไมเขาด่าก็เรื่องของเขาก็ด่าคณะแล้วก็ไม่เขาต้องด่าคณะก็คณะมันทำกรรมไม่ดีมาถึงโดนด่าสมน้ำหน้ามัน ใช่ป่ะ ถ้าเรารู้อย่างนี้จะต้องเดือดร้อนไหม กลับไปนี่ก็หน้ายิ้มละลื่นไปไงไปปฏิบัติธัมมะว่าหน้าละลื่นเชียว ถามว่าแกว่าใคร เขาโกรธเราเขาบอกว่ามึงก็แหละ เราเดือดร้อนไหม ฮะ เราก็บอกว่ามึงแล้วไป <laughs> ใช่ป่ะ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยศรัทธาของคุณเพ็ญศรีมีเดชรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณเพ็ญศรีมีเดชมณโอกาสด้วยนะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุขถาวรากรและครอบครัว สร้างกุศลอุทิศให้กับนส.สิริสุดาสุขถาวรากรรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากละท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณเพ็ญศรีมีเดชและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย